วิลลี่อยู่ในวงการบันเทิงมา สามสิบห้า ปีแล้วใช่ไหมฮะทำมาแทบทุกอย่างแล้วมั้ง
เยอะมากทำมาทุกอย่างจริงๆยกเว้นการเป็นนักร้อง
เหรอ
เออมันมีอย่างเดียวที่พี่ไม่เคยทำคือไปเป็นนักร้องจริงๆเนี่ยถ้าเกิด keyword ของพี่ที่จะสามารถอยู่ได้นานๆพี่เชื่อเรื่องของ adaptability คือการปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อม
ครับผม
อันนี้มันมาจากพวกดาร์วินพวกนักวิทยาศาสตร์ที่เขาบอกว่าสัตว์ที่จะอยู่รอดบนโลกใบนี้ได้คือสัตว์ที่ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้เร็วที่สุดพี่พยายามจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเกือบทุกแพลตฟอร์มพยายามอยู่ให้ได้แล้วก็ทำให้คนยังจำเราได้รู้จักเรานานที่สุดเท่าที่จะนานได้ครับ
อ่า อือฮึ ครับพี่เริ่มจากการเล่นละครใช่ไหมฮะเล่นหนังเล่นละคร
ตอนนั้นถ้าปีแปดเจ็ดพี่ถ่ายแบบแล้วก็เล่นโฆษณาก่อนโฆษณาเรื่องแรกที่พี่เล่นน่าจะน่าจะก่อนถ่ายแบบด้วยซ้ำไปเพราะว่าพี่ไปทำ casting ตอนอายุสิบห้าหรือสิบหกเนี่ยพี่เล่นเป็นซูเปอร์แมนให้กับสวนสยามแล้วก็หลังจากนั้นก็มาเล่นหนังโฆษณาถ่ายแบบเล่นหนังหนังไทยแล้วก็มาละครตอนท้ายสุดมาตอนอายุ
อือหือ
ยี่สิบเจ็ด ก็เริ่มมีติดต่อมาเป็นพิธีกรสองรายการทันทีก็คือเกมโซนแล้วก็มีสืบเสด็จแล้วหลังจากนั้นพี่ก็เลยตัดสินใจว่ามาทางพิธีกรดีกว่าเพราะว่าพิธีกรน่าจะกินยาวกว่า
ครับ
ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ก็ยังเป็นพิธีกรได้อยู่
อ่า <laughs> จริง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 
ใช่ป่ะ